สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแทรกนะครับลายเซ็นหรือว่า Signature นะครับลงในอีเมลที่เป็น Gmail ของเรานะครับสำหรับใครที่ใช้ Gmail ในการรับส่งอีเมลอยู่นะครับแล้วก็อยากได้ลายเซ็นนะครับ ที่ใต้ข้อความอีเมลของเรานะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องพิมพ์บ่อยๆนะฮะบางคนก็ใช้เป็นคำลงท้ายขอบคุณค่ะขอบคุณครับนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเราเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการกันนะครับก่อนอื่นก็เปิดไปที่ Gmail ของเรานะฮะ Gmail ของเราก็หน้าตาจะคล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับเหมือนกันนะฮะ พอเข้ามานะครับเราจะเห็นรูปฟันเฟืองนะครับทางขวามือนะครับเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะเป็น Setting นั่นเองนะครับพอคลิก ตัวเลื่อนลงมานะครับให้เราคลิกไปที่ Setting นะครับหรือว่าการตั้งค่านะครับแล้วก็คลิกไปได้เลยนะครับ ที่หน้า Gmail นะครับในแท็บ General นะครับในแท็บ General คือแบบ ทั่วไปนะครับก็ให้เลื่อนลงมานะครับเราจะเห็น Signature นะครับหัวข้อ Signature ของเรานะฮะตอนนี้มันเป็น No Signature อยู่นะครับให้เราติ๊กถูกนะครับที่ด้านล่างข้อความนะครับตรงนี้นะฮะที่ช่องใต้คำว่า No Signature นะครับก็จะเป็นใช้ลายเซ็นของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้ใส่ได้เลยนะครับเป็นการตั้งค่าอะไรของเราก็ว่าไปนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆตามที่เราต้องการเลยนะครับที่เราจะแอดเข้าไปนะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตรงนี้ก็สามารถกำหนดนะฟอนต์นะครับเลือกฟอนต์ได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าฟอนต์นะฮะรูปแบบตัวอักษรนะครับเล็กใหญ่ แล้วก็ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้นะครับก็ตั้งค่าตามต้องการหรือมีเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ แบบเรื่องเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ ลองเปลี่ยนสีนะครับ ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับของเรานะครับ ตรงนี้ อ๋ออันนี้เป็น background นะครับฝั่งนี้เป็น background นะครับฝั่งนี้เป็นข้อความตัวหนังสือนะครับ ก็ตั้งค่านะครับโอเคตัวนี้ก็เป็นลิงก์นะครับมีลิงก์มีให้ insert link นะครับ insert link insert รูปภาพนะครับ อันนี้เป็น insert รูปภาพอันนี้ insert link นะครับก็ใส่ลิงก์ไปโอเค ถ้าลิงก์ถูกต้องก็ หรือว่าต้องการเปลี่ยนนะครับก็ ใส่ลิงก์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น address หรือว่าไปอีเมลอื่นๆนะครับ โอเคก็ เสร็จรูปภาพอันนี้ก็ตั้งตำแหน่งของตัวอักษรนะครับ เพิ่มเครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็กด Save Change เลยนะครับ บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คลิกไปเลยปุ่ม Save Change นะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่าลายเซ็นใน Gmail นะครับ ทีนี้เราทดสอบนะครับ ส่งอีเมลดูนะครับ New email นะฮะ ทีนี้เราจะเห็นใช่ไหมครับ ก็จะมีลายเซ็นตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างอีเมลใหม่นะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ การตอบกลับนะครับ การตอบกลับนะครับ มีไหมนะฮะ การตอบกลับยังไม่มีนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามีตั้งค่าได้ไหมนะฮะ สักครู่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับสำหรับด้านล่างให้คลิก ติ๊กถูกที่ด้านล่างด้วยนะครับ insert this signature before นะครับ ก็เป็นการให้ทั้งตอบกลับนะครับ ทั้งตอบกลับให้มีลายเซ็นแนบไปด้วยนะครับ ก็บันทึกนะครับ เดี๋ยวผมลองตอบกลับนะครับ มีไหม send นะครับ อ่า มีนะครับ มีลายเซ็นแนบเข้าไปด้วยเลยนะครับ อ่า send นะครับ ตรงนี้ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ก็มีการแนบลายเซ็นให้ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการแทรกลายเซ็นในอีเมลของ Gmail นะครับ ก็นำไปตั้งค่ากันดูนะครับเผื่อใครต้องการใช้งานลายเซ็นตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจหน่อยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ต่างๆฮะไม่ว่าจะเป็น Windows Microsoft Office หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอัปเดตให้ได้ดูกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไป สวัสดีครับ